สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับตอนนี้มาอยู่กับเพื่อนๆเจมส์ สุรชาติประจงกลางนายชื่ออะไรลูก
โซ่ครับ
สมโชคครับอันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันปฏิการน้องจำปานะครับนี่อยู่บัดไม่กอครับมา นายชื่ออะไร
ปิยวัฒน์ครับ
ปิยวัฒน์เป็นน้องนายชื่ออะไร เนี่ยเพื่อนรักเลยครับเนี่ยนะครับเพื่อนรักกันนะครับนายชื่ออะไรลูก
ธีรพลครับ
ธีรพลบ้านไหน
ผมมารุมครับ
มารุม นี่ชื่ออะไรครับ
สุรชาติครับ
อันนี้ก็
เฮ้ย
เคยอยู่ด้วยกันครับตอนนี้ก็ อีกเป็นไปอีกห้องหนึ่งครับ
ครับนพรัตน์ครับ
นพรัตน์คนกันไหนลูก
นี่ครับพาพวกนี้เรียนหนีเรียนครับ
คนกันนี่ อันนี้เรื่องความหลังไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า
นี่เรียนข้างร้านโจร
ครับตอนนี้ก็เสียใจกับการจากไปของเพื่อนเราสุรชาติประจงกลางจนวันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 68 ครับอายุ 32 ปีนะครับก็เป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้างลูก โชคเป็นไงบ้างใกล้ๆสองปากเลยครับ
อ่ะลูกร้อยแล้วใช่ไหมมาเลย
เป็นไงลูก เป็นญาติกันเลยครับลูกพี่ลูกน้องกันเลยครับการตามกันมาเลยครับเป็นไงบ้างเสียใจครับ
เยอะมาก
ก็พี่เนาะโอเคครับพูดสักหน่อยลูกพูดก็เห็นเพื่อนทั้งนึง นี่บอกตรงนี้
บอกว่าไงครับไอ้มันกลับมาหรือว่า
เอา ก็แล้วแต่เราแล้ว
เสียใจแล้วครับว่าเพื่อนจากไปแล้วครับ
เสียใจ เนาะ
ครับผม
มันเอาขึ้นมาได้เนาะ
โอเคครับโอเคครับก็
ครับเสียใจครับ
จะว่ามีโอกาสใน ถ้ามีโอกาส เมื่อเกิดใหม่เนี่ยถ้ามีโอกาสเกิดใหม่ก็อาจจะมาหลุดมาเป็นเครือญาติกันใหม่เนาะใน ภพหน้า นี่ก็เสียใจด้วยกับผู้ปกครองเด็กคุณแม่เนาะ คุณอานี่ครับเนี่ยคุณอาแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเผาศพไปในแผนมาไหน ไหนมามาเสียใจ <laughs> โอ้นี่ไม่รู้จักไม่รู้จัก นะครับเป็นไงบ้างเสียใจ ดา เด็กมีลูกเจ้าคนลูก
แบง
มีลูกคนเดียว
อยู่ก็หิว
ก็
หิวขาดูไหว
เสียใจได้เด้อครับผมก็สู่ชีวิตทำมาหากินกันต่อไปเนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ